แสดงของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลภูกามยาวนะคะ รายชื่อนักเรียนที่แสดงนะคะ เด็กหญิงสุพิชชานามอยู่ เด็กหญิงวีนัทเตชะสาย เด็กหญิงวิลาวันวงเปี้ย เด็กหญิงออนกัญญาวงชัย เด็กหญิงอัญชลีศรีรัตน์ ครูผู้ฝึกสอนคุณครูเกศินีรวมสุข อำนวยการแสดงโดย ท่านผู้อำนวยการกัปตันลาภพิภพนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนภูกามยาวอนุบาลภูกามยาวค่ะณ บัดนี้ขอเชิญชมการแสดงชุดรำระบำร่มได้แล้วค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักเรียนของเรานะคะ ซึ่งนัก